สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มา ซ่อม อ่าที่ชาร์จกล้องนะครับไม่ได้ซ่อมเลย อ่าพอดีลูกค้าสั่งซื้อของมาผิดนะครับเพื่อนครับ เราจำเป็นต้องใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับไม่สามารถที่จะส่งเคลมหรือว่า หาซื้อได้ทันนะครับเพื่อนครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพื่อนเผื่อใคร อ่าอยากจะทำหรือว่าเอาไปแปลงใช้กับ ตัวกล้องหน้ารถนะครับนะครับ ลูกค้าก็จะเดินทางไกลนะ แต่เช้ามืด แต่กล้องของลูกค้า นะครับ มองเห็นไหมผมเปิดไฟนิดนึงนะครับอ่านะครับ นี่ซ่อมตอนคืนเลยนะครับ มันเป็นหัว micro USB ครับเป็นหัวชาร์จของโทรศัพท์นะครับ ทีแรกผมก็บอกว่าอ่าให้ลูกค้าใช้เป็น ยู เอส บี อย่างนี้ไปใช้ ก็จ่ายไฟไม่พอนะครับ ก็เลยต้องมานั่งทำกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ หลักๆของเราคือว่าเราจะแปลงหัวตัว วี สาม นะครับที่หรือจะเป็นหัว เขาเรียกว่าอะไรมินิ เป็น mini USB หรือบางท่านก็เรียกว่า หัวไอ้ที่ชาร์จกล้องนี่แหละครับนะวันนี้เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นหัว ไมโครนะเพื่อนครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนครับนะครับผมก็มีสายเก่าๆที่เสียๆอยู่ไปรื้อๆดูนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับวันนี้ครับ นะครับ <coughs> อ้าวมาดู ขั้นตอนในการทำไล่สายแบบไหนยังไงนะเพื่อของใคร อยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นหัวรุ่นอื่นๆก็แล้วแต่ครับหลักการง่ายๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัดไปเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้นะเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะลองกับ หัวชาร์จรถให้ดูนะครับว่าตัวนี้มันใช้ได้นะครับ อาเสียบไฟ อ่ะขยับมามองเห็นไหมว่าไฟออกนะครับ ง่ายมากนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ เราจะตัดตรงนี้นะครับผมจะตัดห่างหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหัวตัวนี้เราก็เก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ สาสาเหตุที่ตัดห่างคือ เราสามารถเอามาต่อกลับคืนได้นะครับแล้วก็ต่อให้มันเนียนแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะพาทำนะเพื่อนครับบางคนว่าจะต่อยังไงให้ต่อให้เนียนไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ท่อหดอะไรเลยนะครับต่อให้แบบ เหมือนอย่างนี้เลยนะครับมันมีเคล็ดลับในการทำนะครับ เอาส่วนตัวนี้ตัดให้เป็นในลักษณะนี้ก่อนนะเพื่อนครับมันก็จะ ง่ายมากนะเพื่อนครับพอตัดเข้าไปนะมันก็จะเจอสายข้างในนะครับเป็นแดงบวกดำลบแล้วนะเพื่อนครับนี่ผมก็จะตัดประมาณนี้ครับ นี่ครับ เฉาะเข้าไปหน่อยหนึ่งนะเพื่อนครับนะครับ นะครับ นิดหน่อยนะครับ นะครับ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยมันง่ายนะครับสำหรับ หาตัวชาร์จกล้องนะครับเพราะว่าเขาใช้แค่สองเส้นครับแดงบวกดำลบอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เจ้าตัวไมโครนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยผมก็เลือกเป็น ไมโครรุ่นเก่า รุ่น งานซัมซุงนะครับสมัยก่อนนะครับเนี่ย เป็นงานซัมซุง ก็ ถ้าเกิดเป็นหัวหัวชาร์จซัมซุงมันจะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร มันไม่หลอมนะครับ มันจะเป็นกิ๊บนะครับ เราสามารถที่จะใช้ ตัว คัตเตอร์เนี่ยฮะเฉาะเข้าไปอย่างนี้นะครับครับจะเป็นกิ๊บเนี่ยครับรุ่นนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณ์อย่างนี้ครับ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นไหม ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มองเห็นไหม นะครับ ทีนี้ มันก็จะง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขามีให้อยู่แล้วครับ เจ้าตัวกล้องเนี่ยคือต้องการแค่ไฟบวกกับลบนะแต่เจ้าตัวโทรศัพท์ตัวนี้มันสามารถที่จะเป็น Data ได้ด้วยนะครับ ก็คือลบอยู่ฝั่ง ซ้ายมือตลอดนะครับเพื่อนครับ หันหัวเข้ามาอย่างเงี้ยนะเพื่อนดูนะ หัวไมโครจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนจำไปเลยครับว่าใช้กับของ ลำโพงบลูทูธอะไรก็แล้วแต่โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ครับ ขั้วบวกจะอยู่ซ้ายมือตลอดครับ แต่ว่าหัน หันเจ้าตัวโค้งๆเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อนครับ หันด้านเรียบลงมาหาตัวนะครับ อย่างนี้ครับ บวกจะอยู่ซ้ายเสมอนะครับ ตัวนี้ผมก็จะตัดไปเลยครับเพื่อนครับ ตัดไปลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ทีนี้เราจะต้องเอาปลอกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ปลอกตัวนี้จะเป็นตัวกันกระชากนะเพื่อนครับ เห็นไหมว่ามันไม่สามารถถอดได้นะครับ วิธีใช้ ก็เราก็ไปเอา ไขควงกันเพื่อนครับ ไขควงเล็กๆนะครับ มาเฉาะ สอดเข้าไปนะเพื่อนครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะพาทำนะเพื่อนครับไขควงเล็กนะ นี่ครับเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนครับ เพราะว่าเราจะทำ เราจะทำบางทีก็ต้องทำให้มันให้มันสวยให้มันเนียนนะครับเพื่อนครับนี่ครับ เฉาะเข้าไปครับ เพื่อที่จะดึงดึงเจ้าตัวนั้นออกมานะเพื่อนนะ นี่ครับ ค่อยๆเฉาะเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขา เขาติดกาวไว้เพื่อนครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันเวลาเราเผลอเลอกระชากอะไรต่างๆครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เฉาะเข้าไปนะครับ ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องใจร้อนครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับงานเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนครับ อ่ะ พอเราเฉาะเข้าไปนะครับ ใช้ไขควงเล็กๆนะครับ เฉาะเข้าไปรอบนะครับ อันนี้คือผมก็ทำเรียบร้อยนะครับเพื่อนเพื่อนก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ ดึงออกไปเลยครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับนี่ครับ เห็นไหม เพราะตัวนี้เดี๋ยวเราจะติดกาวกลับคืนครับนะ ต้องเอาด้วยนะครับเพื่อนครับตัวนี้ครับเห็นไหม ปล่อยตัวนี้ไว้ก่อนครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวกล้องของเรานะครับ มาใส่แบบนี้ครับเพื่อนครับ นะครับ เห็นไหมว่าจะเข้ามาทีนี้ ทีนี้ก็ง่ายมากครับเพื่อนครับ จัดการเชื่อมครับ แล้วก็แกะ นี่ครับเพื่อนครับ เห็นไหมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของช่างเอกนะครับเพื่อนครับ ก็อย่าลืมครับช่างเอกมีอยู่สองช่องนะครับสำหรับ YouTube นะครับเป็น เอกเซอร์วิสแล้วก็เอกสารพัดจุดๆนะครับ ก็มีงานซ่อมงานทดลองงาน DIY ครับ ทยอยลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนครับ เพื่อนที่จะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์ครับจะมีช่องทางการติดต่อต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เป็น ไลน์ อะไรต่างๆนะเกิดเพื่อนมีปัญหาอะไรครับ ก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับเจออาการ ต่างๆนะครับ ก็ฝากข้อความไม่ได้ครับบางทีอาจจะไม่ได้ตอบทันทีทันใดนะครับบางทีเรา ซ่อมงานปิดโทรศัพท์อะไรนะครับ ก็สามารถฝากข้อความไว้ครับก็ยินดีตอบทุกคำถามครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ผมจะเอาตัวตัวนี้มาลองนิดนึงนะครับ นี่ครับก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็เชื่อมตามสีเลยนะเพื่อนครับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะ จำไม่ได้เราก็ค่อยเอาสีที่เราสีออกไปก็ได้ครับเราจะเอาสีนี้ออกก่อนครับ เห็นไหม เห็นไหมก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ นี่ครับขั้วบวก เพื่อนกลัวแบบว่าจำไม่ได้ ก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับนะครับแล้วก็เชื่อมขั้วบวกเข้าไปก่อนครับ ในการเชื่อมหัวลักษณะนี้ครับอย่าใช้ความร้อนนานนะครับเพราะว่า เขาทองแดงเขามันเล็กนะครับแต่เวลาเราใช้ความร้อนนานๆนะจะทำให้ตัวหัวไมโครเนี่ยมันจะเสียนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกครับ จะเสียรูปเสีย นี่เลยครับแป๊บเดียวครับเห็นไหมใช้กินแป๊บเดียวนะครับ ติดแล้วนะครับ ตรงนี้เขาใช้ทองแดงนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ตรงนี้มันไม่เป็น Data แล้วก็ออกเลยครับขั้วลบสุดท้ายนะครับ ป้ายออกไปครับ ใช้ความร้อนเร็วครับ เดี๋ยวผมใช้กรรไกรดีกว่าครับแล้วทำให้หัวเสียนะครับ ตัดออกไป การเปลี่ยนแปลงหัวชาร์จนะครับโดยใช้แรงดันไฟเท่าเดิมนะครับ ก็คือ ตัวนี้เขาจะใช้อยู่ที่ห้าโวลต์นั่นเพื่อนครับใช้ที่ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ประมาณสองแอมป์กันเพื่อนครับ ทีนี้แล้วก็เอาขั้วลบโยงเข้ามากันเพื่อนครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อาจจะ ผมไม่ได้เอาแว่นมาครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มาที่ไรก็ มีงานรอเลยครับ ครับ เอาละครับเพื่อนครับก็น่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวเราจะค่อยมาติดกาวในเรื่องของการกระชากนะครับผมก็จะยังไม่ประกอบนะครับ นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับจะยังไม่ประกอบนะครับก็จะลองไฟนะครับเพื่อนครับ ลองไฟในที่นี้อย่าเพิ่งไปเสียบกับอุปกรณ์เลยนะครับ เราต้องลองวัดดูก่อนว่าบวกลบมันมาจริงหรือเปล่านะครับเนี่ย เดี๋ยวซูมกลับก่อนนะครับ เนี่ยไฟมาแล้วนะครับ ก็มาวัดดูว่า ไฟห้าโวลต์มาหรือยังครับเพื่อนครับ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จแล้วเราไปใช้งานกับอุปกรณ์เลยนะเสียเลยนะครับเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ดูนะครับว่าไฟมาหรือยังนะครับถ้าเกิดไฟมาก็ถือว่าจบนะครับเพื่อนครับ อ่านี่ครับเพื่อนครับเห็นไหมครับ ห้าจุดสองสี่ นะเพื่อนครับ ห้าจุดสองสี่ เอ๊ะเอามิดสายมิเตอร์ผมเสียบผิดนะครับ แม่ประกอบ ช่างนะ หรือว่าใครมาถอดเล่นผมเปล่าผมว่าผมวางไว้นะถูกต้องนะครับ บวกไปลบลบไปบวกนะครับ นี่เพื่อนครับ ที่มีลูกมีหลานมาเล่นนะครับ อ่ะ ห้าจุด สองสาม นิ่งแล้วนะครับมันเล็ก เอาอุปกรณ์มาเสียบเลยครับทีนี้เราวัดแล้วนะครับแล้วก็เอาอุปกรณ์กล้องนะครับ มาเสียบนะครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับ จะยังไม่ประกอบครับต้องลองก่อนครับ เสียบปั๊บเข้าไปนะครับ มายางนะ เสียบไม่เข้านะครับ เสียบไม่เข้าเมื่อกี้ครับเอาใหม่ครับ เข้าแล้วครับ นี่ครับเพื่อนครับขึ้นแล้วนะครับใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนครับเห็นไหมนะครับ พอใช้งานได้นะครับทีนี้ เราก็จะมาประกอบแล้วกันเพื่อนครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าการประกอบเข้ากับตัวร่องนะครับ มันจะมี ตัวโค้งงอกับไม่โค้งงอนะเพื่อนครับโค้งงอก็เราเอามาใส่ตรงนี้ แบบนี้นั่นเพื่อนครับ งานเล็กน้อยครับ เป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนครับ ครับ เราจะลงกาวนิดหน่อยครับเพื่อนครับเพื่อความ แน่นหนาเวลาเสียบนะครับ นี่ครับตัวกระชากนี่ให้ดันให้ดันสายเข้าไปหน่อยนึงนะครับแล้วจะติดกาวนะครับเพื่อนครับ ติดกาวไม่ให้มัน กระชากนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับเห็นไหมทีนี้ผมก็จะ ติดกาวนั่นเพื่อนครับ เนี่ยครับก็จะใช้ไขควงนะครับ จุ่มกาวร้อนนะครับ แล้วก็มาแตะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะเงี้ย จะล็อกสายไว้ลักษณะนี้ครับ พอเวลาเราเผลอเลิกกระตุกเห็นไหม มันจะไม่รูดแล้วนะครับ สายเราจะไม่รูดแล้ว มันจะไม่มาถึงยวงตรงนี้นะครับเพื่อนครับ ก็จะทำให้ ไม่มีผลนะครับ ต่อตัวกล้องเรานะครับเพื่อนครับ นะครับ ก็จะเข้าล็อกเป็นกิฟอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เสียบรูดไหมไม่รูดนะครับ โอเคเลย เนี่ยประกบเสร็จก็ มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนทีนี้ครับ เห็นไหม มันก็จะ มันก็จะเป็นเหมือนว่าเราซื้อใหม่แบบนี้เลยครับ เห็นไหม หัวก็จะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ กระตุกยังไงก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะเราติดกาวช่วงนี้ไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลองกับเจ้าตัวกล้องเลยครับ เพราะเราลองไฟ ก่อนที่เราจะประกอบแล้วนะครับ มาดูครับจะเป็นยังไงครับ ใช้เป็นมาตรฐานแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ นะครับ นี่ครับ อ่า นะครับนะครับ สำหรับการแปลงหัวชาร์จ จาก วี สาม หรือว่าเป็น หัวมินิครับ เป็นหัว micro USB ในลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนครับ ก็ลองทำตามนะเพื่อนครับ ชอบก็กดถูกใจ กด subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณมากครับ